ดีนะคะท่านผู้ชมอ่าแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมเอื้อยเขียว Channel นะคะท่านผู้ชมเขากะติดตามต่อนะคะท่านผู้ชมหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะ
จุดไหม
เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นกะ
นะนะ
เพิ่นบอกว่ามันเข้าตุกกลับนะคะเพิ่นก็เลยบอกว่า <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมเลยค่ะของเซียนใบ้เพิ่นกะให้แนวทางของเฮามางวดที่แล้วเนาะท่านผู้ชม อ่าบางว่าอัน นี่นะคะ อันอันเก่าของเซียนเพิ่นนะคะท่านผู้ชมก็ เพิ่นเขาเลขเด่นเด็กวิ่งของเพิ่นเขาสองงวดติดนะคะท่านผู้ชมเขาก็รองวดที่สามนะคะ ก็ขอ ให้เลขเซียนเพิ่นเขาเด้องวดนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เด่นสี่รองหกแต่อ่า เขาก็ติดตามต่อนะคะท่านผู้ชมว่า เลข สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะ
อัน ว่าเสียตาบอกม่วงนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า
ของเซียนใบนะคะ งวดวันที่สิบสามนี่นะคะ
อันตาเพิ่นติดใส่กันแล้วกับต้นเขาบ่ได้นะคะ
จะออกตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
ว่าจะ
ก็รอรับชม
ตัดเลยก็ไปทานจุดถูกให้ท่านผู้ชมดูเนาะนี่
ไปนำพร้อมๆกันนะคะ
ไล่มันทายเลยสองครั้ง
มาแล้วนะคะท่านผู้ชม ฝุ่น
กว้าง กว้างไง
เอาอันใดอีกมานี่เอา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 กี่ตุ่ม
มาแล้วนะคะ เลขเขาก็โยนไปคือเด็กหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วเอานั่งนั่งใส่ก็นั่ง
อ่าอ่า
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็มาว่าเบิ่งนะคะเลขคนเขาเพิ่นดีใจนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นว่าเขาตู่กลับ
เอา มาแล้วนะคะ คนติดตาม
ตัวใดก็ขอให้เขาท้อเลขเด่นเลขอันวิ่งเจ้าอันเซียน
ที่จะเจ็ดหกหกเจ็ดเรา
เอาบอกนำกันสองคนเฮาก็ได้ โอ้นะคะ เบิ่งไกลๆก่อนนะท่านผู้ชมอ่ะนี่สิไปตามทั้งคุณเนาะ
อืม
แม่ไปเอาโต๊ะมาให้เรานั่งบ่ เลขวิทย์เพิ่นกับเขานะคะท่านผู้ชม อืมนะคะ
ให้เราไปหาเอง
อันอืม
อ่า
อืม
อ่า
นี่เลยค่ะ แล้วก็ไปลงไปน้ำเสี้ยนนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้เข่านะคะท่านผู้ชมหมดเลย อืมมันสีใส่อย่างแม่โอ้มันสีใส่อัน
สิบสาม อ่าหนึ่ง
พุ่นไปเอาเลยมาเห็นแล้วบางเงินปฏิทินเราเริ่มวันที่ <laughs> เอาเสี้ยนหลงวันที่นะคะท่านผู้ชม
สิบสามสิบสาม บ่เป็นอย่างนะฮะแต่ว่าตั้งแต่ มันมีลืมนะ บางครั้งเลขออกตัวใดก็โอ๊ยตัวใดโนลืมนะ
มีเลขข่อยจักตัวบ่เนาะบาทนี่เนาะ
ต้องงวดติดเลยเด้อท่านผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเลขเซียนเขากับเขาสามงวดติดสี่สี่งวดติดก็เคยเข้ามาแล้วนี่เนาะอันแอดเด้เนาะ
เนาะแมนแมนแมน
เพราะของคนนี้เขาฮอดสี่งวดติดนะคะ
อืม
สี่งวดเว้นงวดเขาสามตัวตัวตัวที่
อืม
นี่นะคะมันเฮ็ดให้เบิ่งเขาเจ็ดอ่ะเงินนี่ให้เขาเด้อ มาอีกแล้วบ่เจ็ด ศูนย์นะคะ
แนวทางหวยละหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมขาของ
อืมโอเคโอเคเพิ่นว่าสี่สิมางวดนี่เอา
ลุงใบเด้อ มาชมหลายๆเนี่ยเด้อท่านผู้ชม
แม่เพิ่นว่าสี่มากับห้ามางวดนี่
สี่กับห้าบ่
เอา
ปาดเออแปดก็มีอยู่หรอกวะ
<laughs> คือบ่มีจักตู่มีแต่ศูนย์
ค่ะ อืมค่ะท่านผู้ชมค่ะสูตร้ก็
<laughs> นี่นะคะคุณผู้ชมโอ นะคะเอา
เป็นแนวทางนะคะ
อ่าแล้วก็เซียนเพิ่นก็ พรุ่งนี้นะคะเพิ่นจะปล่อยหวยรัฐบาลไทยนะคะคุณผู้ชม
อืม
เพิ่นคำนวณก่อนเพิ่นว่า
เตรียมรอรับชม
จ้ะ อ่าสี่สี่ห้านะคะ เด่นห้า ซ้ายนี่อ่ะ
เขาตารางเลขเด่นแอดเล่อยู่นะคะหาซีแต่ว่าบริจับให้เด้อ
ของข่อย
จับจับไผจับมันนะคะท่านผู้ชมขาก็เอาไปวิเคราะห์ใส่กันเนาะแอดเขียวเนาะ
ของข่อยมีแต่แปดกับสี่แม่แม่
อืม ก็เป็นแนวทาง
เอา
ไม่เอียง
ผู้ใดโทรมาเบิ่งให้แหน่แม่
เอียงหรอกโอ้กูโดนเต็มกล่องเต็มโลกเนาะ
ปิดให้แหน่ ซื้อหยังล่ะ
จาก
อ่า
ซอเสือนี่แหละขึ้นก่อนจักมันเอียงมูนี่
บ่
บ่ได้อ่านคักมันดำ แบบแบบ อ่ะ ท่านผู้ชมคะ เอาไปรวยไปเฮงนะคะ ตัวเลขเขาตารางเลขเด่นเน็ตเล่อยู่เด้อเอาไปรวยเด้อเอาไปเฮงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
บางเทียเซียนเพิ่นเพิ่นเพิ่นจับเอาหมดทุกตัวบ่นะคะท่านผู้ชมเฮาก็เอาเลขวินเพิ่นไปจับเอาก็ได้นะคะท่านผู้ชม สี่สี่แปดนะคะ อืม อืม
เด่นศูนย์ เอ้ยเด่นห้ารองศูนย์นะคะ แปดเจ็ดห้าศูนย์
อืมแม่แม่แมงภู
นี่ยังละแม่
แมงภู
อยู่ไสล่ะ
พูดเลย
ฮะนี่เหรอวะ โอ้ท่านผู้ชมค่ะเสียงชีวิตผมเริ่มมาอัดคลิปนี่
โอ้เพิ่นมากันหาศูนย์อืม
ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเพิ่นก็สิอันแต่เก่าหันเพิ่นเอาปากกาสีนี่เพิ่นไปไป ไปขีดนะคะมันก็จะก็ก็ถือว่าตัวเด่นสุดๆของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม
ไปต่วยว่าซั่นแม่มึง
เอาโหลดภาษาอีสานค่ะนะคะ
นะคะภาษาอีสานก็คือไปไปขีดนะคะไปต่วยกันเดียวกันนะคะผู้ชม
อืม
เอาเอาโมหัวมวนไปสักก่อนเนาะ นี่นะคะแปดศูนย์สี่
ฝากช่องเด้อท่านผู้ชมค่ะ หวยลาว เล่พารวยหวยไทยเร่แฟมิลี่ ฮานอยเล่ฮานอย ของเอ็ดเขียวกับเอ้ยเขียวกับเอ้ยเขียวชาแนลนะคะท่านผู้ชม
เขียว Channel นะคะน้ำกันนะคะท่านผู้ชมก็ติดตามเมืองน้ำกันนะคะ
ค่ะ อืม หวยรัฐบาลไทยเพิ่นนะคะ
สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมเอาหวดนี่ยกนิ้วโป้ละแม่มาดิ
อืม เข้าอีกมันใจเพราะว่า
มั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์เออค่ะแล้วมั่นใจเลขแล้วเขาแล้วก็
อืม
ก็คือว่านะคะท่านผู้ชม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกับมันใจสุดเลยดิเพราะว่า
อืม
เอ่อเข้ากันไหมคะท่านผู้ชมขาเข้ากันตรงไหน
เอาอันใดอีก อืม เออแล้วว่านี่เข้ากันของเพิ่นแท้
กับท่านผู้ชมขาจะ
เอ้ยเสี้ยนกับตลกแต่
โหลดเรียนนิดนึงนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะอ้าว โอ้เด่นเด่นห้ารองศูนย์นะคะท่านผู้ชมโอ้ยตาขวาไล่ขวาละวันเด่นหารองสี่นะคะ
เป็นห้าลองศูนย์นะคะ
ศูนย์ตัวบางใหญ่หนึ่ง อืม ที่เพิ่นสี่ไว้แปดเจ็ดนะคะห้าสี่ห้าเจ็ดนะคะศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ที่เซียนเพิ่นสี่ไว้เนี่ยเพิ่นบ่ได้ อ่าค่ะท่านผู้ชมว่าทุนหน่อยงบหน่อยนะคะก็เอาตุปากกาที่เพิ่นต้วยไว้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
อืม
<laughs> ต้วยไว้
อืมที่เพิ่นแต้มไว้
นะคะเป็นเป็นแนวทางนะคะหวยลาวเด้อนะคะท่านผู้ชมมีเขามีหลุดนะคะ เอาเข้าไปพิจารณาคัดกรองก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นเพิ่นนี่เด่นศูนย์
อืม
รองห้าเออเด่นเด่นนะคะเด่นสองตัวชอบสุดๆห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของเซียนใบนะคะท่านผู้ชม
ห้า
ห้าศูนย์นะคะเออ
อืม
นี่นะคะ ท่านเพิ่นครับ เอาอันใดอีกวัดนี่ให้เราบอกซะก่อน <laughs> ให้เราบอกคนมาให้เราอธิบาย <laughs> เอ้ยอ่ะเออเออเอาเอาอันใดอีกมัน
อืม
เอาเก็บโอ้สิเก็บอุปกรณ์แล้วโอ้เอาแล้วคุณนะคะผู้ชมเดี๋ยวแอด รบกวนในเพิ่นเก็บหน้าจอจะเข้ากันเด้อนะคะท่านผู้ชมเอาเซียนเพิ่นเก็บอุปกรณ์เพิ่นก่อนนะคะเอา
อืม เนาะ อ่ะเขาก็ย้ำตัวเลขว่าที่นี่อืม
ย้ำตัวเลขนะคะเพื่อว่าได้แคป
อืม
หน้าจอนะคะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
อัน
สำหรับงวดวันที่สิบสามนะคะเดือนเจ็ดนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เด่นห้ารองศูนย์นะคะ เลขเด่นคือมีห้านะคะห้าสี่กับห้าเจ็ดนะคะเลขรองมีศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชม ห้าแปดศูนย์ สี่แปดเจ็ด แปดศูนย์สี่นะคะ อ่าสองตัวบน ห้าแปด สี่แปด แปดศูนย์นะคะอ่าสำหรับ ชุดสี่ตัวของเซียนใบแปดเจ็ดกับห้าศูนย์นะคะพันมักสุดๆก็คือ ห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม ศูนย์มาเด้องวดนี้นะคะท่านผู้ชมแปดเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ อ่าขอฝากแนวทางนะคะหวยรัฐบาลลาวพัฒนานะคะของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมิน เอื้อยเขียว Channel นะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็น กำลังใจนะคะตามหาเซียนตามหาหวยเด็ดๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ที่ท่านี้ก็กราบสวัสดีค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ นี่นะคะอ่ะแคปหน้าจอละก็